อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ค่ะ ต้องบอกว่าป่วยซูบมีภรรยาดูแลข้างๆ หลายคนจำกันได้กรณีข่าวผู้กำกับอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ค่ะ ที่ล่าสุดเองก็ไม่สบายด้วยอาการเส้นเลือดตีบนะคะ ถือได้ว่าเป็นอาการที่หนักพอสมควรทำให้ต้องนอนพักรักษาตัวและทำกายภาพบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานค่ะ โดยมีภรรยาอย่างแดงธัญญาโสพลลูกสาวน้องบีบีคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าอาการของอ๊อฟเองดีขึ้นตามลำดับค่ะ ปัจจุบันสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และเริ่มกลับมาออกงานได้อีกครั้ง หลังจากอาการของเจ้าตัวดีขึ้น ตลอดเวลาที่รักษาอาการของทางด้านแดงธัญญาก็ดูแลสามีเป็นอย่างดี เคียงข้างไม่เคยห่างไปไหนเลยละค่ะ ล่าสุดอาการก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่านี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ารักแท้ ในยามลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยทิ้งกันล่าสุดแดงออกมาเผยภาพของอ๊อฟ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีหน้าเจ้าตัวก็ดูสดใสขึ้นมากๆ เยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ และในวันที่สองกันยายนเป็นวันคล้ายวันเกิดในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ของอ๊อฟ ด้านภรรยาคู่ชีวิตอย่างแดงธัญญาก็เผยภาพขณะที่อ๊อฟไปตัดผมโกนหนวดโกนเคราและนำเส้นผมที่ได้ไปห่อใบบัวตามความเชื่อโบราณที่บอกว่าหมดเคราะห์เปรียบเสมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่หลายคนได้เข้าไปอวยพรขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียกได้ว่าชีวิตประจำวันตอนนี้เองเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วงานนี้ค่ะที่สำคัญเองต้องบอกว่าการทำงานในวงการบันเทิงก็มีลูกชายรูปหล่ออย่างไลเฟิลภูริพงษ์มาช่วยกันสานต่อเรียกได้ว่ามีทั้งลูกสาวลูกชายพี่สาวอย่างบีบีเองก็เก่งไม่ใช่น้อยกำลังเดินตามรอยดูแลกันอย่างเต็มที่ค่ะ ล่าสุดลูกชายคนเล็กขอเป็นตัวแทนประเทศไทยในด้านกีฬาบ้าง ซึ่งหนุ่มไลเฟิลลูกชายชื่นชอบและเอาดีกับไลเฟิลก็มีโอกาสติดทีมชาติอีกด้วย โอ้โห งานนี้เนี่ยปลื้มปิ่มมากๆเลยล่ะค่ะ ทางทีมงานก็เก็บภาพมาฝากกันด้วยเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ